ส้มหกส้มหกส้มหก
เอาเลย ฟินอะไรอะลูก
เยมรู้ครับ
ยำโลครับ อ่ะ โอ้โห นี่ยำโลเซเว่น อันนี้อร่อยของเดอแปง น้องนนท์ชอบมากหอม
ก็แล้วไปซื้อได้ที่เซเว่นนะครับ
ครับไปซื้อได้ที่เซเว่นครับ เป็นไงมั่งครับรสชาติ
อร่อยครับ
หอมไหมหอมไหมเขาบอกว่าหอมกลิ่นส้มเนี่ยเขาบอกว่าหอมส้ม
หอมครับ
นี่เขาบอกหอมส้มเปิดมาหอมเลยครับชอบมาก
ลืมไปครับลืมบอกเลยครับว่าเหมือนน้องบีมากครับ
เหมือนน้องบีมเลยอ๋อ
ครับ
ดูน้องบีมมาก็จะพูดเหมือนน้องบีม อยากกินนู่นกินนี่ตามน้องบีม น้องบีมเขาก็กินอันนี้เหรอลูก
ใช่ครับ
เออเอาเลยจัดเลยลูก แก้มกลมๆมาแล้วเนี่ย ปิดเทอมหน่อยนึงมีแก้มแล้วเนี่ยอันนี้ อ่ะดูแก้มหน่อยดิเน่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 อ่ะกินกินกิน
ที่น้องอยากได้ตุ๊กตากัปตันอเมริกาเพราะว่าน้องบีมเขาก็เคยได้เหมือนกันนะครับ
ปัดจ้ะน้องบีมนี่ อ่ะกินเลย ขอดูขนตาหน่อยสิ เอ้ยไม่ต้องมาใกล้ๆอยู่เฉยๆฉันจะถ่ายเอง มองไปทางนู้นหลังบ้านเฮ้ย เออมองทางพี่เชฟเออ โหนี่ขนตาวันนั้นพนักงานเซลล์บอกอยากได้ขนตาน้อง <laughs> อ่ะกินเลยกินเลย มีขนตานะแต่ไม่มีดั้งดั้งไปไหนนะ
ยังอยู่ที่เกาหลี
ดั้งอยู่ที่เกาหลี <laughs> ชอบถ่ายวิดีโอไว้แล้วก็เอาไว้ให้เขาดูตอนโต แม่อัพโหลดทิ้งไว้ใน YouTube เลยค่ะ อัพโหลดทิ้งไว้แล้วเดี๋ยวเขาก็เปิดดูของเขาเองตอนโตแหละ อ่ะกินเลย
ไม่ใช่ตอนน้องเด็กๆแม่ถ่ายไว้แล้วน้องเปิดมาดูใช่ไหม
ใช่เหมือนตอนเด็กๆไงลูกน้องนนท์มีตั้งแต่ตอนเกิดเลย โอ้ยเอากิน
เอาเลยค่ะ
น้องนนท์มีตั้งแต่ตอนเกิดเลยแม่ถ่ายไว้ให้มีเรื่อยๆแหละ
หักมันออกไปครึ่งนึงเลยนะครับถึงจะอร่อยมากครับ
ครับ จ้า ปกติไม่ค่อยได้แช่คลิปยาวเพราะมันโหลดใน Facebook ไม่พอ อันนี้โหลดในเดี๋ยวโหลดใส่ YouTube ไปเลย
น้องบีมเขากินแบบนี้ครับเวลากินครับ
อยู่นิ่งๆเลย